มันเป็นการฮีลใจเราค่ะ คนรวยบางคนยังไม่กล้าทำเหมือนเราเลยลูก เนี่ยแม่ทำงานหาเงินมาได้แม่ตั้งงบไว้ว่าวันละหมื่นเนี่ยแม่เที่ยวหมดละจบ แม่ happy แล้วเมื่อวานแม่ก็หมดหมื่นหนึ่งวันก่อนแม่ก็หมดหมื่นหนึ่งแม่ฟินเลยเนี่ยแม่ happy ได้ไหมกลับมาลุยงานละเริ่มทำงานใหม่แบบต่อเนื่องค่ะ มีความสุขเห็นไหมเงินแค่สองหมื่นแม่ได้ใช้ชีวิตแบบเหมือนคนรวยแม่ happy แล้วแม่โคตรมีความสุขเลยลูก พอแล้วอ่ะจบปิดโหมดการเที่ยวของแม่แล้วกลับมาลุยงานต่อเนื่องเลิศๆ ชีวิตมีความสุขอย่าไปดูถูกตัวเองนะลูก ขออย่างเดียวอย่าไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครพอ คนที่ชอบสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นน่ะคือคนที่ยังไม่เจริญทางสติปัญญาลูกโง่ วายนิติพลคลินิกยังสั่งน้ำพริกกูไปกินเลิศ นิติพลคลินิกเป๊ะ จริงๆเราก็ต้องอ่านลูกค้าบ้างเนาะ นะคะ หาความสุขกันให้เจอลูกอย่าทำตัวให้น่าสงสาร กดตะกร้าเลยนะคะน้ำพริกหนังไก่กรอบนะน้ำพริกที่ลูกคุณหนูเลือกค่ะ กดที่ตะกร้าได้เลยลูก สวัสดีลูกบีวลิศลาค่ะ อ่ามาแล้วนะคะสองกระปุกขอบคุณทุกคนมาขอบคุณมากค่ะใครที่สั่งเข้ามานะสองกระปุกได้รับยอดแล้วค่ะ เข้ามาแล้วฝากเขาจงเข้าใจเปิดการมองเห็นนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะสินค้าออกวันนี้บ่ายสองนะคะ สินค้าออกวันนี้บ่ายสองค่ะ ตอนแรกชื่อเพราะ ชื่อเพราะ support ตอนแรกซื้อเพราะ support แต่ตอนนี้หนูซื้อเพราะอร่อยจริงจบค่ะ แม่บอกหนูแล้ว ถ้าแม่สามารถกินน้ำพริกได้วันหนึ่งสามกระปุกก็แสดงว่ามันต้องอร่อยจริงๆ ปกติแม่มึงกินได้แค่คำเดียววาง แต่แม่มึงกินได้วันหนึ่งสามกระปุกคือจบแล้ว ซื้อเพราะเพชรจบนี่นะคะ สามกระปุกนี่สามเอ่ออามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะตอนนี้มาห้ากระปุกหกกระปุกแล้วค่ะสั่งเพิ่มแล้วแม่สี่กระปุกอร่อยสุดๆขอบพระคุณจากหัวใจผู้หญิงคนนี้ค่ะขอบคุณที่ support ค่ะ วันนี้เพชรไม่ได้ไปไหนแล้วนะคะเดี๋ยวจะอยู่กับเพื่อนๆทั้งวันทั้งคืนขายของทั้งวันทั้งคืนไปเลยค่ะเพชรซี่ชื่อนี้มีแต่ความอร่อยแต่ว่าเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแต่งตัวให้สวยๆแล้วก็มานั่งขายของนะคะเพราะว่าเราเป็นดาราเนาะเราต้องเป๊ะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ดาราไม่มีงบไม่มีงบอ่ะเขาเลยนะไม่มีโปรแกรมเที่ยวไหนแล้วเพราะพรุ่งนี้ต้องทำงานนะคะต้องใช้พลังเสียงเยอะในวันพรุ่งนี้ต้องไปขายลำโพงเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันอยู่บ้านวันรีแลกซ์ค่ะ น้ำพริกศาลายาขายดีกว่าน้ำพริกโคราชกูงงมาก ให้กูเปิดหน้าแรกเวลาขึ้นศาลก็ไปประกันกูด้วยเด้ออีเจ้าของรีสอร์ทน่ะ กูเหนื่อยดิ ไม่ใช่ปล่อยให้เพื่อนนอนคุกนอนตารางเด้อ ให้กูเปิดหน้าแรกกูจะแลกให้ค่ะเพราะกูเป็นคนชอบแลกอยู่แล้วด้วย แต่เวลากูติดคุกติดตารางก็ไปประกันกูด้วยแล้วกัน กูแลกได้ค่ะ กูชอบแลกกับคนคนจิตใจสกปรก กูยอมแลกได้ทุกอย่างล่ะ โดยเฉพาะคำว่าเพื่อนกูรักเพื่อนค่ะ กดที่ตะกร้าค่ะ แชมป์ดูอยู่ไหมลูกส่งใบแปะหน้าให้แม่หน่อยมีออเดอร์เข้าเพิ่มแม่จะได้แพ็คทีเดียวเลย นะคะ แชมป์ดูอยู่ไหมลูก แชมป์ส่งใบปะหน้าให้แม่หน่อยลูก แชมป์ดูอยู่ไหมลูก ขับรถไปไหนวะ ขอใบแปะหน้าออเดอร์ เดี๋ยวนี้ด้วยนะลูก แม่จะแพ็คเลยก่อนไปอาบน้ำ มารับได้เลยค่ะแพ็คไว้แล้ว ไม่ใช่พี่แซมของเดี๋ยวนี้ลูกเดี๋ยวนี้ค่ะ เนี่ยออเดอร์มาใหม่เนี่ย ห้ากระปุกเนี่ยส่งให้แม่เลยเขาจะมารับบ่ายสองแล้ว ขอห้ากระปุกที่แม่ไลฟ์สดเมื่อกี้ค่ะตอนนี้ค่ะในไลฟ์นี้ค่ะ Are you understand what I mean? มันจะได้ไปอาบน้ำลูก ใช้เวอร์หุบปากค่ะ เขาเป็นลูกกูเขาเป็นแอดมินกูสารแนอะไร ไม่ไอ้ก้าวตะกร้าแชมป์ส่งให้แม่ตอนตีสี่แม่รู้แล้ว เนี่ยมันไม่ค่อยอัปเดตอ่ะมันเป็นมันเป็นของเมื่อคืนอ่ะไลน์มันไม่ค่อยบ้านเขียวไม่ค่อยอัปเดตอันล่าสุดอ่ะแชมป์ เนี่ยมันยังขึ้นเก้าออเดอร์อยู่แม่หมายถึงออเดอร์อันเนี้ย ออเดอร์ห้ากระปุกเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปช่วงบ่ายสามครับโอเคจบ ไปรษณีย์บอกจะเข้ามาช่วงบ่ายสาม มันไม่อัปเดตว่ะเพราะอะไรวะแชมป์ อ๋อแชมป์ส่งมาส่วนตัวเลิศ เนี่ยก็ยังเก้าออเดอร์อยู่เพราะอะไรวะ แชมป์ส่งอะไรมาให้แม่วะ เนี่ยยังขึ้นเก้าออเดอร์อยู่กูงง เพชรงงค่ะ เก้าออเดอร์แพ็คไปหมดละ โอเคมาแล้วลูกเลิศ แบบนี้สิเขาเรียกว่าคนเป๊ะ รู้เรื่อง ได้รับแล้วค่ะคุณลูก เจ้าหนึ่งสี่กระปุกเจ้าหนึ่งสองเนาะโอเครู้เรื่องค่ะ เจ้าหนึ่งสี่กระปุกอีกเจ้าหนึ่งสองกระปุกโอ้กินน้ำพริกยังไงวะทีละสี่กระปุกรสว่ะ กินน้ำพริกยังไงทีละสี่กระปุกทำไมเลิศจัง ร้อนมากตรงนี้ร้อนสุดๆอำลาค่ะ Enjoy กับการกินนะคะสี่กระปุกนะ ขอ enjoy กับการทานค่ะทีแม่ยังกินรอบละสิบเลยเออเลิศ โอ้ยหนูร้อยกรัมลูกก็เหมือนเรากินขนมเลแหละเป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดมาก มันแค่ร้อยกรัมก็เหมือนเรากินขนมเลแหละ กิน กินแป๊บเดียวก็หมด โอ้ทุเรียนเริ่มทำงานแล้วเลิศว่ะ โอ้ดูลูกค้ากูนิติพลคลินิกโรงพยาบาลเบญจรงค์วิเลิศว่ะ ลูกค้าเรามีแต่ละคุณมงคุณหมอพนักงานคลินงคลินิก สิบเอ็ดกล่องค่ะสิบเอ็ดออเดอร์ สิบเอ็ดออเดอร์ อุ้ยร้อนมากตรงนี้โอ้ยอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ เจ้าหญิงขอไปอาบน้ำก่อนค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าเยอะมากเรื่องหาเยอะมากบอกเลย คนเฮี้ยก็เยอะ วันนี้มีเรื่องหาเยอะค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างชัดเจน เล่าเรื่องหานะ เล่าเรื่องผู้ชายฝรั่งเมื่อคืนให้ฟังอีดอกเบ็ดเสร็จกูได้เงิน สองพัน ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียตัว ไม่ต้องเสียตัวไม่ต้องโดนผู้ชายลวนลาม ได้เงิน สองพัน กลับบ้านฟรีๆโอ้ยงงตัวเองมากฝรั่งหน้าโง่โง่จริงๆสมควรเนี่ยมันเกิดมาเป็นเด็กโง่ลูกนี้กูเรียกค่าตัวไป ห้าพัน ก็ดีอีดอก จังหวะโบ๊ะบะมาห้าวฮาวไม่เดี๋ยวกูขอเล่าเจออีเพชรเรียกโทรศัพท์ใส่ค่ะกูไม่ใช่โสเพ แต่ในใจล่ะอยากไปเขาจะไปหาแอปแอร์เวอร์ หรือจะต้องหรือว่าต้องทำเป็นคลิปเล่าวะมันจะได้เลิศเลิศสะใจหรือว่าไลฟ์ไลฟ์สดเล่าหรือยังไง โอ๊ยเอาตะกร้าออกก่อนเลยนะลูก เล่าก่อนไปอาบน้ำปะ สองร้อยหนูก็ไปแล้วแม่เล่าก่อนไปอาบน้ำปะ เล่าก่อนไปอาบน้ำดีปะ คลิปด้วยไลฟ์ด้วยเลยไปเลยแม่เออ นะคะ ไม่ต้องแชร์หรอกลูกแม่ happy แล้วคนดูแค่นี้แต่ว่าซื้อของแม่อุ้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่ารอบหน้าดีกว่ากูจะได้ขายน้ำพริกด้วยดีปะนั่งแกะสติกเกอร์ไปเล่าไปขอไปอาบน้ำก่อนนะทุกคนเพชรรักทุกคนนะคะขอบคุณทุกออเดอร์อ่าเดี๋ยวจะส่งวันนี้เลยนะคะบ่ายสามไปรษณีย์มารับเดี๋ยวเพชรขอไปอาบน้ำที่ห้องสี่สิบนาทีกลับมาพร้อมความสวยออร่าและเจิดจรัสค่ะ